วันนี้ขอมารีวิวการไปซักผ้าที่ร้านค่ะ โดยปกติตามร้านทั่วไปจะใช้เหรียญ10ในการหยอดตู้ แต่ถ้าเรามีเหรียญไม่พอ เราก็ใช้แบงค์ไปแลกที่ตู้แลกเหรียญได้ จากนั้นเราก็เอาผ้าใส่ตู้ค่ะ แต่ละตู้นี่เขาจะมีบอกนะว่าซักได้กี่กิโล และราคาก็ไม่เท่ากัน ถูกจริตตู้ไหนก็เลือกตู้นั้นเลยค่ะ เอาผ้าใส่ตู้เรียบร้อยก็มาเติมน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้ถ้าใครลืมที่ร้านเขาก็มีแบบซองขายนะ จากนั้นก็เอาเหรียญมาหยอดที่ตู้ และก็เริ่มปุ่มสตาร์ทได้เลย ระยะเวลาที่ซักก็อยู่ที่ประมาณ 25-30 นาที พอซักเสร็จแล้วเราก็เอามาเข้าตู้อบแห้ง ขั้นตอนก็จะเหมือนกับการซัก คือเราต้องหยอดเหรียญลงไปและกดปุ่มสตาร์ทให้เครื่องทำงาน บางคนซักอย่างเดียวไม่อบแห้งก็ได้นะ เพราะว่าเอาไปตากต่อที่บ้าน แต่ปูเลือกอบแห้งไปเลย เพราะว่าวันนี้ไม่มีแดดจะได้จบขั้นตอนเดียว พออบผ้าเสร็จปูก็จะเอาผ้ามาพับก่อนกลับบ้าน เพราะเมื่อกลับบ้านแล้วเราจะได้เอาผ้าไปเก็บเข้าตู้เข้าลิ้นชักได้เลย ส่วนที่เห็นพาดๆไว้ไม่ได้พับเพราะว่าจะเอากลับไปแขวนจ้า